สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะไปที่ Library Art ที่เมลเบิร์นกัน ตัวกันมาเต็มมากค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะไปที่ Library Art ที่เมลเบิร์นกันเนาะก็ไปกับเพื่อนเรานะคนนี้ ไปกันดีกว่า Let's go bro we gonna go. ตอนนี้เราก็กำลังรอ tram กันอยู่นะคะทุกคน ที่นี่เขาจะใช้ tram กันเนาะนี่ตรงนี้
A few moments later.
โอเค เราก็จะเข้าไปในนี้ ก็ความจริงอะค่ะทุกคนเราจะต้องแตะ tram ใช่ไหมแต่ว่าในเมลเบิร์นเนี่ยมันจะมีส่วนที่เขาเรียกว่า free tram zone เนาะก็เลยไม่ต้องแตะขึ้นมาได้เลย นี่นะคะทุกคนเราลงที่สถานี Town Hall นะคะแล้วเราก็จะมาเจอแบบ สถาปัตยกรรมที่สวยงามตรงนี้นะคะ แล้วก็เดินตรงไปด้านนี้ได้เลยตรง โอปอแกลเลอรี่ โอปอด้วยนะ ภาษาไทยไปเลย ประตูเหรอตึกนี้สวยมากเลยค่ะทุกคนนี่
แล้วเป็นอะไรกับตึกเนี้ย
ระหว่างทางเดินไปนะคะ สวยมากเอาไว้แบบถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายกันไปแล้วเมื่อกี้ ก็อยากจะแบบ เดี๋ยวจะแปะรูปเอาไว้อวดทุกคนนะ ตรงนี้ ต่อไปนะคะ เราก็กำลังจะเดินไปที่
ซื้อน้ำปั่น
library จะซื้อน้ำปั่น เธอแต่มันโคมากเลยนะ
ชาไข่มุกที่มันเป็นชาไข่มุกลอง
ชาไข่มุก ทุกคนรู้ไหมว่าตอนนี้กี่องศา ตอนนี้ประมาณ10 องศานะ แล้วฉันก็แบบ don't wear mask ด้วยนะ เพราะว่าที่เนี่ยเขาไม่ใส่แมสกันแล้วเนาะ แล้วก็ฉันก็ แบบติดโควิดมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมีภูมิแบบเยอะมาก ตอนนี้กำลังว้าวซ่ากับ สถาปัตยกรรม เยอะมากทุกคน อยากให้ทุกคนเดิน แค่เราเดินตรงนี้ก็รู้สึกว่าแบบโอเคแล้วอ่ะทุกคน เนาะ ไปดูกัน ว่าเป็นยังไงต่อไป Let's go นี่นะคะทุกคนเราก็ ใกล้ถึงแล้วนะคะ อยู่ตรง Russell Street อ่ะ แล้วก็ตรงนั้นคือ library เนาะ ตรงนั้น อันนั้น อ่ะ ไปกัน
นี่ก็เป็นบริเวณด้านหน้าของ State Library นะคะ ในส่วนของรูปปั้นเนี่ยก็คือผู้ก่อตั้ง State Library ชื่อว่าท่านเซอร์เรดมอนเบอรี่นะคะ
นี่นะคะทุกคนก็ถึงแล้วนะ เมื่อกี้เราก็อยู่ด้านหลังใช่ไหมเราก็เลยพามาด้านหน้าเนาะว่ามันจะเป็นอย่างนี้ ถ้าทุกคนมาแลนด์มาร์กก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ แล้วก็ ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยจะพาไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไง ไปดู ไป นี่นะคะทุกคนนี่ก็คือโมเดลของที่นี่เนาะที่เราไปกันเมื่อกี้ก็คือตรงนี้เนาะตรงนี้ โดมใช่ไหม เออแล้วเราก็เดินผ่านมาจากโดมมาถึงตรงนี้ แล้วตอนนี้เราก็มาถึงตรงนี้ ก็คือที่เนี่ยให้ feel เหมือนแบบ ถ้าเป็นเด็กธรรมศาสตร์เนาะก็ขอจะเปรียบเทียบเหมือนแบบ ป๋วยแล้วก็ศูนย์การเรียนรู้เนาะคือแบบเหมือนมากเลย ทุกคนจะมาแบบ มาอ่านหนังสือกันที่นี่เนาะ ก็จะเป็นแบบ feel นี้
ภายในห้องสมุดนะคะก็จะเป็นห้องกว้างประมาณ 5 เมตรนะคะ ในห้องต่างๆนะคะก็จะแบ่งเป็นโซนเด็กโซนผู้ใหญ่เอาไว้แบบว่าอ่านหนังสือได้เหมือนกัน นอกจากที่จะอ่านหนังสือแล้วนะคะ ยังมีแหล่งค้นคว้าต่างๆ ก็จะเป็นหนังสือที่เราสามารถยืมได้ และยังมีนิทรรศการศิลปะแบบหมุนเวียนนะคะ ในส่วนของเวลาทำการนะคะ ก็เปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะคะ ตั้งแต่ 10 โมงเป็นต้นไปเลยค่ะ
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็พาทุกคนเนี่ยไปเที่ยวที่ library ครบแล้วใช่ไหมข้างในคือแบบปิดคลิปไม่ได้นะ เพราะว่าเขาเงียบกันมากเลยเนาะถ้าใครอยากจะมานะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ให้มาตรงถนน Little Lonsdale นะคะ ตัดกับ Swanston เนาะเออใช่ใช่ตรงนี้เป็นถนนที่แบบว่า ตัดกันพอดีหรือว่านั่ง tram นะคะ มาได้เลยมาจอดข้างหน้าได้เลยเนาะเออยังไงใครอยากมาก็อย่าลืมมาตามกันนะคะ ตรงนี้เป็น feel แบบ เด็กวัยรุ่นเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะทุกคน แล้วเราจะพาไปไหนต่อหรือว่าถ้าใครอยากให้พาไปไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะ วันนี้ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ๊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 งแล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ถามได้เลย วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ
จิ๊บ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  เฮียนกที่นี่มันร้องจิ๊บปะวะ